ต้นตีติดคออีกแล้ว วันนี้น้องขมเสนอตอนช็อตโดโหดเหมือนโกรธหมี
30%นี่ยากครับผมทำ 30% ไปเรื่อยๆไม่ออก 20% เลยนะนี่คือ โอ้ย เฮ้ย
เจคนแล้วช่องหนึ่งบักไก่ช่องต่อไปไปไป
ไป เอาจริงเลยครับพี่ เฮ้ยคุณพี่คนขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ เฮ้ย
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดๆและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
เฮ้ยงงละเฮ้ยเสียไทยคนเก่าอะนะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
จะโคนครับผมช่องสอง
เอ้ยขอบคุณ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย40,000แล้ว เฮ้ยเยอะเกินเฮ้ยเสีย ไอ้เสียเยอะเกิน ไอ้นี่เสียไทยเหรอ เสียโอ้โหขอบคุณครับเฮ้ย40,000แล้วเสีย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยตกใจ เฮ้ยขอบคุณครับ
เฮ้หวัดดีครับ
โอ้200เชี่ยเยอะเชี่ย เฮ้ยขอบคุณ เฮ้ย200เยอะมาก อันนี้สมัครสมาชิกมาเลยปะเนี่ยคนไหนวะ เฮ้ยขอบคุณครับ เฮ้ยโอ้ my god
ครบ50,000ตามคำขอ
โอ้ขอบคุณครับเฮ้ย เยอะจัด เฮ้ยคนรวยมาจากไหนกันวะเฮ้ย เฮ้ยผมแคปแป๊บหนึ่งเขาแคปไว้ให้ลูกให้หลานดูได้ปะ เชี่ย เทรดอะไรวะ เดี๋ยวนึงพี่กำลังโซ่เยอะนะ ขอบคุณครับให้ปนให้ปน
มาแล้ว
เฮ้ย เอ้ยโอ้สวัสดีครับ โอ้ มาละ5,000เลยเหรอเสีย
แม่งไม่ได้ยินเสียงเกมของแท้
ไอ้โอ้โห ขอบคุณครับ
คนไทยให้ตังชื่อของอร่อยกิน
มีให้ตังค์ซื้อของอร่อยกินด้วย ไอ้จี เดี๋ยว ไม่ใช่ที่แอบแต่ใครแอบ ทำไงแจกไงอะเสีย ฝากหาดาบิแลกกับแบกเสียตลอดชีวิตเชี่ยเลยนะ เลย ลงทางมาจากไหนนะครับ เอ้ยโอ้โห
คนไทยอยากเห็นคุณกินของดีๆ
เชี่ยขอบคุณครับ คนไทยอยากเห็นคุณกินของดีๆ What the fuck โคตรตึง เออเชี่ย ดูไปวะเฮ้ย โอ้โห ขอบคุณครับ
คนไทยมาแล้วครับแล้วครับ
คนไทย
มาทีเป็นหมื่นเลยเหรอคนไทยตึงไปปะนะเดี๋ยวผมแบกแรงจนคอมเลยครับผมครับผม <laughs> แบกแรงหรือว่าไปแจกแรงไม่รู้โหตึงเกิน เฮ้ยขอบคุณครับ เฮ้ยในแอปเล่นแรงอยู่อะ เชี่ยมาเป็นหมื่นเฮ้ยขอบคุณครับ เฮ้ยผมต้องแก้ไปอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยขอบคุณครับจากใจ เฮ้ยเดี๋ยว ขอบคุณครับ วันอาทิตย์นะจ๊ะ วันเสาร์มีอัปเดตจ้า เอ้ยโอ้โห
คนไทยมาช้าเพราะกูเกิลใช้งานไม่ได้
โอ้โหขอบคุณครับ คนไทยเล่นไหมฮะไอ้เชี่ยตึงเกิน ตึงเกินไปป่ะคนไทย เรียกผมคนตูดลุกเลย
สุดท้ายก็ขอบกราบขอบพระคุณคุณไทยกราบแนบแทบลงตูด บอกกับเลยว่าคนตูดของผมนี่ลุกชันจริงๆ ตึง